ค่ะ ก็ต้องรู้ว่าวัดคืออะไร ความรู้ทั้งหมดนะคะ คือความเข้าใจที่ถูกต้องไม่หลงผิดค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจให้ถูกต้องว่าวัดคืออะไร และจะได้รู้ว่าตรงตามพระธรรมวินัย ในฐานะที่ทุกคนเป็นชาวพุทธ เป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็ต้องศึกษาพระธรรมให้เข้าใจนะคะ และก็ต้องประพฤติตามด้วย สิ่งใดผิดก็ต้องผิด เพราะฉะนั้นก่อนอื่นต้องรู้ว่าวัดคืออะไร วัดคือที่อยู่ของผู้สงบจากกิเลสในเพศของบรรพชิต วัดไม่ใช่ตลาดนัด วัดไม่ใช่ที่ทำมหรสพต่างๆใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะ เพราะเหตุว่าเป็นที่ของผู้สงบและจะไปให้มีสิ่งที่ไม่สงบในวัดได้อย่างไร และการที่จะเป็นผู้สงบไม่ใช่เพียงคนเกเรพอไปอยู่วัดก็ดีขึ้น แต่ไม่เข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นที่นั่นเป็นวัดหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่อาศัยที่อยู่ของผู้ที่มาเปลี่ยนนิสัย แต่ว่าไม่ได้เข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นต้องตรงจริงๆนะคะ ถึงจะเป็นผู้ที่ดำรงไว้ซึ่งความมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มิฉะนั้นแล้วเราก็ไม่ได้พึ่งอะไรเลยสักอย่างเดียว พระธรรมไม่ได้ให้เพียงแต่ว่าให้คนช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เมื่อสมควร แต่ต้องเข้าใจธรรมะด้วย เพราะไม่ว่าจะเป็นศาสนาใด ภาษาใด คนใดก็ตาม ก็มีจิตที่เมตตากรุณาช่วยเหลือกันได้ แต่เข้าใจธรรมะหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาก็ต้องตรง พุทธะคือผู้รู้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ศึกษาธรรมะจะไม่รู้เลย แค่รู้ว่าวัดเป็นที่อยู่ของพระภิกษุที่สงบ สมควรไหมที่จะทำให้สิ่งนั้นไม่สงบ ที่พระวิหารเชตวัน พระวิหารเวฬุวัน พระวิหารนิโครธาราม ทั้งหมดนะคะ ไม่ได้มีอย่างนี้เลย แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ วัดไม่ใช่ที่อยู่ของผู้สงบ ก็ต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็แก้ไขเสีย ถ้าไม่แก้ไขก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยไป ด้วยเหตุนี้นะคะ จึงได้มีคำว่าวิกฤตพระพุทธศาสนา เพราะว่าอยู่ในภาวะที่อันตรายที่จะเสื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ช่วยกันเข้าใจให้ถูกต้อง ก็ไม่เหลือพระธรรมวินัย เพราะฉะนั้นเราหวังว่าต้องมีพระ ไม่มีพระไม่ได้ ถูกต้องไหม แทนที่จะเข้าใจว่าต้องมีผู้เข้าใจพระธรรม ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรม พระศาสนาจึงจะดำรงต่อไปได้ เพราะว่าพระศาสนาไม่ได้อยู่ที่วัดวาอาราม อิฐหินปูนทรายนะคะ แต่อยู่ที่ผู้ที่เข้าใจธรรมะ แล้วก็เผยแพร่สิ่งที่ถูกต้องให้คนอื่นได้เข้าใจถูกต้องด้วย